ก็ในเซตของพระที่เป็นเปียกเงินอะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้องค์นี้ก็จะเป็นองค์ท้ายๆแล้ว ความจริงก็มีอีกเยอะนะแต่ว่า เดี๋ยวจะเบื่อกันไปก่อนเนาะ ก็ให้ดูไปนะ คือ เนี่ยองค์นี้ก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นเหมือน เนื้อโลหะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือหลากหลายจริงๆครับผมบอกเลย ถ้าไม่ใช่โลหะที่ปัจจุบันท่านก็เห็นนะไม่มีอย่างเงี้ย กระบวนการเชิงช่างแล้วก็ การสร้างอะไรเงี้ย พิมพ์ถูกต้องนะ พวกผมจะอิงอิงพิมพ์กุเจดีย์หลักที่ผมมีอยู่นะ แล้วก็เหล่านี้อันไหนที่เข้าเข้ากันได้ก็ ก็จะง่ายเลยครับในการพิจารณาในการแบ่งกลุ่ม ยิ่งมีเชิงช่างที่ ที่เรามองว่าแบบนี้เป็นช่างหลวงหรือว่าอะไรเงี้ย มารวมพิจารณาด้วยมันก็จะง่ายนะครับ หลายๆองค์นะท่านเห็นน่าจะ คิดว่าพระแท้นี่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเคลอะก็ได้นะ เนี่ยตัวอย่าง มีความสวยงามนะที่สำคัญคือต้องมีความสวยงามมีความเป็นธรรมชาติ เชิงช่างต้องได้ กระบวนการสร้างต้องถูกต้อง และสิ่งที่เกิดตามมาหลังจากนั้นไปถ้าเป็นธรรมชาติหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แค่เขาเรียกว่าสารตั้งต้นถูกต้องแล้ว อะไรประมาณนั้นนะ ตรงนี้ก็สวยงามอีกแบบเนื้อออกทองนะครับด้านบน แต่ แต่การตรวจโลหะนะผมบอกก่อนนะบางทีตรวจเจอไม่เจออะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับเครื่องมือด้วยนะ ความลึกผิวที่อ่านเนี่ยมีผลเลยนะ เจอเยอะเจอน้อยก็ต่างกันนะเครื่อง เอส ดี อ่าเครื่องเซมอะไรเงี้ยกับเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ทั่วไปก็ต่างกัน สเปคเครื่องมันต่างกันครับการทำงานมันต่างกันนะ ความลึก ร้อยไมครอนกับน้อยกว่านั้นอะไรเงี้ยก็ต่างกันนะท่านลองไปพิจารณาศึกษาดีๆ ผมจะรอให้มันนิ่มกันครับแล้วผมค่อยไป ลง detail ในเรื่องพวกนั้นนะ ตอนนี้เราก็ เอาพระของเรามาดูเรื่องเชิงช่างอะไรเงี้ยให้ความรู้ไปเรื่อยๆก่อน ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ